สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้จะได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นราดหน้าครับพี่น้อง หมูหมักครับ ผักครับ ผักแกล้มไว้หลายอย่างเลยครับ เก็บสดๆ จากสวนยายน้องข้าวหอมครับ มื้อนี้มากินอยู่สวนยายน้องข้าวหอมครับ อู้ บรรยากาศดีคักครับพี่น้อง ได้เป็นคะน้าเห็ดหอมพี่น้อง แล้วก็แรดิชครับ เอ้า เว้าหลายอย่างครับพี่น้อง ยัดจังๆ ครับ มันแซ่บบ่าวต้อมกันครับ โอ้ย อู้ เป็นตาแซ่บมากพี่น้อง ครับผมครับ คะน้าเห็ดหอม ตัวครับผมพี่น้อง แรดิชพี่น้อง สดๆ เลยครับ แซ่บครับ เอา ครับ นี่คือพี่น้อง แซ่บคักขนาดครับ เมนูกินยามใดก็แซ่บแน่นอนครับ ราดหน้าหมูหมัก โอ้โห ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพ กินบ่มักจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ